ก็เป็นประเทศที่ดูแปลกๆนะ เมืองหลวงก็จะถูกสร้างด้วยหินอ่อนสีขาวทั้งเมือง รถที่วิ่งบนถนนก็ต้องสีขาวเท่านั้น หรือไม่ก็สีเงิน ประเทศที่อินเทอร์เน็ตถูกบล็อก ห้ามเล่นโซเชียลมีเดีย มา วันนี้ตามมาเที่ยวประเทศ Turkmenistan ด้วยกัน คือเรื่องมันเยอะมากไม่รู้จะเริ่มจากเรื่องอะไรก่อนดี เอาเรื่องเข้าประเทศนี่แหละเนาะ เพราะว่าเข้ายากเข้าเย็นเหลือเกินประเทศนี้ คือนักท่องเที่ยวที่จะเข้าเนี่ยไม่สามารถเข้าแบบอิสระได้แบบ individual อย่างเงี้ยไม่ได้ จะเข้าได้ต้องมี invitation letter เท่านั้น ประเภทที่ว่าจะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วบินเข้ามาเลยแบบเนี้ยไม่ได้ สิ่งที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องทำก็คือติดต่อผ่าน travel agent ดีลเรื่องทัวร์ดีลเรื่อง invitation letter process ประมาณ สาม อาทิตย์ จากนั้นใครจะบินเข้าหรือเข้าทางชายแดนก็ได้ ใครที่ดูสุ่มเสี่ยงว่าไอเนี่ยจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศแน่ๆ ก็จะไม่ได้รับ invitation letter ได้เสร็จแล้วก็ต้องมาจ่ายค่าวีซ่าอีกคนละ ร้อย ดอลด้วยนะ ค่าวีซ่า ร้อย ดอลไม่เท่าไหร่ ที่พีคกว่านั้นคือยังมีการตรวจ พี ซี อาร์ test จ้ะ ยังมีประเทศไหนอีกไหมเนี่ยที่ยัง พี ซี อาร์ test แบบเนี้ยอ่ะเราจ่ายเงินค่า พี ซี อาร์ ด้วยนะ แล้วบรรยากาศเนี่ยคุมเข้มมากเลยอ่ะ ตั้งแต่เราข้ามพรมแดนจากอุซเบกิสถานมา พอข้ามมาถึงชายแดนฝั่ง Turkmenistan มีการตรวจพาสปอร์ตประมาณ ยี่สิบ ตลบ ตรวจจนฉันมึนไปหมดแล้วว่าจะเขาจะตรวจเข้มอะไรขนาดนี้ อ่ะ คราวนี้มาเรื่องราวจิปาถะของประเทศนี้ที่น่าสนใจ พวกบัตรเครดิต Travel Card นี่ไม่ต้องพกมานะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีอะไรใช้ได้เลย เขาให้ใช้แต่บัตรเครดิตที่เป็น local brand ของเขา เรื่องแลกเงินที่นี่ Amazing กว่า จะมี rate ทางการกับ rate ตลาดมืด เช่น หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย ถ้า rate ทางการที่ติดอยู่หน้าแบงก์จะได้ประมาณ สามจุดห้า มานัดสกุลเงินเขาคือมานัดนะ เธอตลาดมืด หนึ่ง ดอลลาร์ได้ ยี่สิบ มานัดแหละ ใครแลกที่สนามบินตอนขาเข้านี่ช็อกนะ และการจะไปหาตลาดมืดก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ เราต้องรู้ทางหนีทีไล่ ไกด์ของเราเท่านั้นที่จะช่วยนำพาอ่ะเรื่องเงินช็อกไปหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปเรื่องโซเชียลมีเดียช็อกกว่า เธอประเทศนี้เขาห้ามเล่นโซเชียลมีเดียทุกแขนงนะจ๊ะ ก็เลยถามไกด์บอก อ้าว แล้วคนที่นี่เขาไม่เล่นเหรอ Facebook Instagram TikTok อะไกด์บอกเล่นทุกอย่างที่ว่ามา โหลด วี พี เอ็น สิจ๊ะ รออะไร อ่ะ พูดให้เข้าใจง่ายก็คือรัฐบาลควบคุมทุกอย่างไม่ให้คนเล่นโซเชียลมีเดีย อินเทอร์เน็ตก็ถูกบล็อก แต่ผู้คนก็ยังลักลอบเล่นโซเชียลมีเดียอยู่อ่ะแต่มีซิมการ์ดขายนะ แต่อินเทอร์เน็ตก็ช้ามาก เราอยู่นี่หลายวันเราก็สังเกตว่า เอ๊ะ บนท้องถนนเนี่ยทำไมมันมีแต่รถสีขาว ที่นี่รัฐบาลเขาอนุญาตให้ใช้รถแค่สองสีเท่านั้น คือขาวกับสีเงิน สีอื่นอย่าแหลมเข้ามานะจ๊ะ เพราะว่าโดนปรับแล้วก็ยึดใบขับขี่ด้วย คือรัฐบาลของ Turkmenistan นะเขาอยากเนรมิตให้เติร์กเนี่ยเป็นประเทศที่ขาวสะอาด clean คือคิดดูสิขนาดอัชกาบัตเมืองหลวงทั้งเมืองเขาใช้หินอ่อนสีขาวสร้างทั้งเมืองนะ ถึงขนาดที่ว่า Guinness Book เนี่ยบันทึกไว้เลยว่าเป็นเมืองที่ใช้หินอ่อนขาวเยอะที่สุดในโลก เมื่อเมืองสีขาวรถก็ต้องสีขาว ทุกอย่างจะถูกกำหนดไว้หมดแล้ว แม้แต่ยูนิฟอร์มของนักเรียน ถ้าเป็นเด็กมัธยมนี่กระโปรงเขียว ถ้าเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยจะเป็นกระโปรงแดง ยังไม่ได้พาไปเที่ยวไหนเลยอ่ะ ติดเมาส์อยู่ อันนั้นเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทั้งอัชกาบัตแล้วก็ที่หลุมแก๊สดาวาซ่าด้วย